สวัสดีครับผมสบายดีพี่นอ้องฟังป่าผู้ชมทุกคนตอนนี้บ้าเสิร์ือยู่ถนนบางบอนพี่น้องไปตลาดบางบอนเนี่ยไปน้องบ้าเสิร์อกซื้อชุดชุด,ชดนักเรียนให้ลูกเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องนะบ้าเสิร์อก็จะไปตลาดต่อวันนี้ขามสะพาน,านพี่น้องคนหล่ลไลพี่น้องเลยพี่น้องรถก็หลายพี่น้องวันนี้วันหยุดยังมีรถหล,ลายอยู่พี่น้องเลย นี่ก็เป็นวันวันเป็นวันแรงงานหรือเป่าเป็นวันแรงงานเลยไปน้องะวันหยุดพอดีวันวันที่วันที่หนึ่งไปน้องรถกัหล้ายคนก็ล้ายไปน้องโอ้โหไปน้องเ้ยมีจะบบจะไปเข้าตลาดไปชื่อของกินไปน้องชื่อของอยู่ของกินชื่อชุดลุกชื่อชุดลุกลูกนั่นลูกเรี่ยวอะไรไปน้องเ้ยชื่อชุดนักเรียนเช็ดเรียบร้อยอะไรก็จะไปตลาดต่อไปน้องเนาะ ประหาซื้อแนวกินประหาซื้อกับข้าวกับน้ำกินพี่น้องรถกันหล่ไลพี่น้องอยู่เมืองไทยประเทศไทยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยชุดยอดเลยพี่น้องรถกันหลายคนกันหลายพี่น้องมามาใส่แหงงานอยู่ทางไทยพี่น้องเนาะจะในกัดลีกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดติดตามบารเสิร์ฟพี่น้องเอ้ย นี่ก็นีน่ก็ยังไปตลาดอยู่นี่กอตหอทางเข้าตลาดแล้วนีพไ่น้องหอตลาดแล้วหอตลาดแล้วไปน้องปลาไ่น้องมีแต่ซีนหมูไม่น้องเลยไปซื้อนังไปกินเลย ไปเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะเลี้ยงลูกเองมื่อนี่ฮะมื่อนี้บะบะเสร์จบะเสร์จจะเลี้ยงลูกจะให้เมียไปซื้อของกินไปซื้อตอนนี้ก็หอตลาดเรียบร้อยแล้วโอ้โลดีไปนองลูกเมนลองทำดูเลยกทำดูลองทำดูดิลองทำดูดิไปไปไปยางตรงนี้ลูก ไปเดิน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 ตอนนี้ตอนนี้กำลังฮอดตาลาดแลยไปนัง่งเลือกพาลูกไปนั่งรอข้างนอกมาน้องร้านกับร้านผักร้านหญ้าเต็มเลยไปนัง่งอ้หนูเทียนเทียนหนูเทียน,บ,นบ,บ้าไปนั่งเลยบะเสิร์็อยูมาได้ย่างไปนัง่งบะเสิร์จเลี้ยงลูก ปลามันกระโดดไปไปไปรีบออกรีบออกดูด้วยข้างหน้า,า,น,านี่มีป่าอย่นะนี่นี่ข้างหน้าเจ้านี่ไปไปเออไปรออยู่นู่นด้วยบ๊<ป>ะเศรษจะเลี้ลยงลูกพี่น้องหน่อยเศรษเลี้ยงลูก แม่แม่ของบ่าแม่ของลูกก็ไปซื้อกับข้าวซื้อกับข้าวพี่น้องบัดเสือกับ,บได้ย่างเลาะพี่น้องเลยบริย่างเลาะรอรถยุกรอพี่น้อ,นองบัดเสือกับได้ย่างเลาะเด้อพี่น้องเลยบุยเลี้ยงลูกอ,อยู่นี่เด้อเฉยเด้ออยู่นี่เด้อก็จะไปหาแม่เจ้าเด้อ บอกปล<อ><อ>าลุงนี่สิเลยปลาลุงกดไล่ในหะ้แน่ปลาลุงกดไลก็จะเจ้าก็กระดิ่งแจงเดือนเพื่อเป็นภาพคลิปโอ้โหปลาเสือกบพอได้ย,ยางเลาะซจำไว่น้องเลี้ยงลูกุูนะของอยู่ของกินหลายนี่พี่น้องตลาดบางบอนอ๋อโอเคพี่น้อ, OK. นองคลิปนี้กันข้าไปก่อนเด้อขอลาไปก่อนพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเกระดิ่งแจงเดือเพื่อเป็นภาพคลิปต่อไปอื่อเป็นภาพที่ต้องไม่พลาดคลิปต่อไป โอเคครับตอนนี้ก็กลับแล้วนะไปนองตอนี้ก็ตอนนี้ก็กลับแล้วไปนอกอ้ยกลับแล้วเชื่อเชื่อกับเขาแล้วเรียบร้อยแล้วก็กลับแล้วโอ้ไปนอกระนี้กับเขาชุด ตักเรียนให้ลูกแล้วอะไรกันเมื่อม<ใ>นได้ไม่ต้องเมื่อกลับบ้านกินเจ๊กลูก እንደት ነሽ ግን እንደት ነሽ túc túc đang làm lo mấy thôi gặp bạn mà nó Cầm bàn. Đi à, đường đường đường. Đường lo à đang lo cái này thằng lát mày thằng lát đó เห็นมาอะไรออกกล้องนี้เนมาอะไรไม่ได้เห็นหนามันได้เห็นแต่เขียวเห็นแต่หนาใช่ไหมเอาไก่ไก่บนขึ้นนวลแล้ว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 ไปน้องเอ้ยขึ้นนวลแล้ว คึ้นวลเจะลงคอยแล้วมันขึ้นวลแล้วลงคอยไว้นองเลยลงคอยแล้ว กันเอพ Patter, ี่น้องลมเป็นแรงกดไปน้องเวล่อกี้รถ